สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวปรับไฟให้มันใกล้ลงหน่อย พอดีใช้เป็นไฟโคมไฟ จะได้เห็นสว่างสว่างขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็จะวาดเป็น ตัว10อะไร10โทหรือเปล่า เคโรโร10โทนะครับ10โทเคโรโร วาดเป็นท่าวิ่งนะครับ อันดับแรกก็วาดเป็นหัววงกลมนะครับ ถ้าไม่กลมก็วาดซ้ำให้มันกลม ต่อมาก็วาดเป็นตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ขา แล้วก็ขาอีกข้างนะครับ แล้วก็เป็นแขนนะครับ แขนยื่นออกมา เสร็จแล้วก็กำปั้นนะครับ ขีด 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 แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหยักๆนะครับ แขนอีกข้าง แล้วก็ดาวนะครับ ขีดเส้นกึ่งกลางก่อนแล้วค่อยวาดเป็นดาว ก็จะทำให้ วาดดาวง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาก็ วาดลายที่คาง วาดปาก แล้วก็วาดกลมๆนะครับ กลมๆ กลมๆเป็นตานะครับ เคโรโรจะเป็นตากลมๆแบ๊วๆแล้วก็ ปีกหมวกนะครับ แล้วก็มีดาวที่หน้าผาก เอาเป็น อย่างนี้ดีกว่าจะได้ดูยิ้มสักหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาตัดเส้นปากกากันนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัดเส้นปากกาจะใช้เส้นใหญ่ๆในการตัดรอบนอกนะครับ เราก็จะลากเส้นไปเลย ส่วนที่เป็นเส้นรอบนอกนะครับ ทั้งหมดเลย เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีส่วนอย่างเช่นตาตรงนี้ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างเด่น เราอาจจะใช้ ปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้นตรงส่วน ของตาด้วย ก็ได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ว่าเราจะพิจารณายังไงเนาะ ต่อมานะครับ ใช้ปากกาเส้นเล็กลง ตัดเส้นในส่วนอื่นๆนะครับ ช่วงนี้เรายกกล้องค่อนข้างสูงเนาะจะได้ น้องๆจะได้เห็นมุมมองกระดาษเยอะ แต่รู้สึกข้อเสียก็คือมันจะเห็นเส้นที่วาดไม่ค่อยชัดนะครับ หรือจะเอากลับลงมาคืนดี อันนี้ก็เป็นเส้นตรงหน้านะครับ เส้น ตรงคางที่จะเป็นสีขาวๆแล้วก็ปากยิ้มนะครับ แล้วก็ดาวสัญลักษณ์ของสิบโท แต่ละตัวจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์ที่ท้องกับสัญลักษณ์ที่หมวก เสร็จแล้วก็มือนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสิบโทเคโรโรนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองหัดวาดตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ เสร็จแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ